มาดูแกลี่ แกลี่ ดูแลลูกยังไง มาดูซิ แกลี่เป็นแม่ที่ดีหรือเปล่า แกลี่ นั่น สี่หนึ่งสี่ใบ ดูแลน้อง หนึ่ง เป็นไก่สี่ใบ แม่ทอดทิ้งไป เพราะว่าไอ้ แม่อยาก มีแฟนใหม่ ไปอยู่กับไก่แจ้ ก็เลยมาอาศัยอยู่กับแกลี่ซิลกี้ ดูแลน้องๆ วิถีชีวิตของไก่ ไม่เคยอดตาย เพราะมีสองขา คุยเขี่ยหาอาหาร ถ้าคนทำได้เหมือนไก่ หาอาหารกินเอง หาไม่ต้องพึ่งพา ใคร ไม่ต้องเล่ลาย ไม่ต้องพึ่งพา เพราะมีขาเป็นของตัวเอง ดูแลตัวเอง เหมือนคนมีมือมีเท้า ก็ต้องดูแลตัวเอง เกิดมาก็ต้องสู้ ไม่ว่าสัตว์หรือคน สู้ เพราะกลัวอดตาย ไม่ยอมอดตาย แกลี่ อยู่ แกลี่เป็นแม่ที่ดีใช่ไหม ดูแลลูกใช่ไหม เขาบอกว่าไก่ซิลกี้ดูแลลูกได้ดี เลี้ยงดู ดูสิ ไอ้หนึ่ง หนึ่งมองกล้องหน่อย หนึ่ง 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 ชอบเลี้ยงไก่เพราะว่า ไก่ไม่เคยย่อท้อ ต่อสู้หากินตลอด เพราะมีแค่สองขาเอง ยังหากิน ไม่ยอมอดตาย คุ้ยเขี่ยหาอาหาร หนึ่งก็ช่วยหา หนึ่งก็เลี้ยงน้อง ช่วยหาอาหาร นั่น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 ดู น้องก็เลียนแบบหนึ่ง หาอาหาร ไก่ซิลกี้ ขนจะเหมือนมูเดิล สุนัขพันธุ์ มูเดิล ขนปุยปุย เลี้ยงไว้เป็นเพื่อน เชื่องมาก ปล่อยไว้ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นหมดวัน จะไม่ไปที่อื่น แล้วก็ ไม่กัด พืชไม่คุ้ยพืชเสียหาย ดูซีไบสิ ซีไบเชื่อง ซิลกี้ เป็นไก่ ของอเมริกา มาจากอเมริกา แต่ซีไบเป็นไก่อังกฤษ มาจาก ผู้ดีอังกฤษ ดูก้นของแกลี่ เป็นพุ่ม